อุปการะพิศวาส บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ห้า โดนสำเร็จโทษ นับตั้งแต่วันที่เมนิลาบอกจะขอชดใช้และชดเชย ต่อสิ่งที่บิดาและมารดาได้กระทำลงไปเองทั้งหมด ปาลิกาก็เหมือนสร้างกำแพงหนาขึ้นอีกชั้น ทั้งยังมีท่าทางที่เมินเฉย เย็นชา แต่ก็ยังเข้าหาเมนิลา ใช้หล่อนเป็นเครื่องบรรเทาความใคร่ ไม่ลดละสักวัน ปาลิกาพาร่างเปลือยของตนเองมานั่งที่เก้าอี้หวายในห้อง จุดมวนบุหรี่ขึ้นสูบ แล้วทอดมองแผ่นหลังเปลือยของคนที่ไหล่สั่นไหว แม้หล่อนจะสามารถกักเก็บเสียงสะอื้นได้เป็นอย่างดี แต่มันก็ทำให้คนใจร้าย วูบไหวได้ ควันสีเทาลอยเคว้งขึ้นสูง มือเรียวเอื้อมไปเปิดหน้าต่าง เพราะรู้ดีว่าคนที่นอนด้วยไม่ชอบกลิ่นมันสักเท่าไหร่ มีหลายเรื่องที่ปาลิกาต้องขบคิด เกี่ยวกับคนตัวเล็กที่นอนอยู่บนเตียง ดูเหมือนหล่อนจะเข้ามามีอิทธิพลในจิตใจมากขึ้น อย่างไม่ทันตั้งตัว มารู้ตัวอีกที ก็ตอนที่ปากอิ่มเอ่ยว่าจะขอชดใช้และชดเชยทุกอย่าง แทนบิดาและมารดา ลมหายใจหนักหน่วงทอดยาว อัดบุหรี่เฮือกสุดท้ายลงปอด บดขยี้มันลงกับที่เขี่ย สวมเสื้อผ้าเข้าที่ แล้วออกจากห้อง แต่ก็ยังไม่วายปลายตามองเมนิลา เมื่อเห็นว่าเจ้าตัวหลับตานิ่ง จึงไม่ได้เอ่ยอะไร ในเมื่ออยากชดใช้นัก ก็จะสนองให้ตามนั้น ที่ออฟฟิศ พุทธซ้อนมองเมนิลาและเจ้านายสาว สลับกันไปมา เนื่องจากสัมผัสได้ถึงความคุกรุ่น ในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ปาลิกาคล้ายสร้างกำแพงขึ้นอีกครั้ง หลังจากมันเริ่มทลายลงไปแล้ว ส่วนเมนิลาก็ดูเศร้าสร้อยหมองลงถนัดตา พุทธซ้อนคันปากยิบยิบ อยากถาม แต่เรื่องเจ้านายจะก้าวก่าย ก็ไม่ใช่เรื่องดี สุดท้ายก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ จนกระทั่งผ่านมาอาทิตย์กว่า พุทธซ้อนที่ไม่อาจทนได้อีกต่อไป จึงเอ่ยถามเมนิลาในเช้าวันหนึ่ง เมกับพี่ปีทะเลาะกันเหรอ ก็มันอดสงสัยไม่ได้จริงๆ จึงต้องถามออกไป เจ้าตัวดูตกใจเล็กน้อย แต่ก็พยักหน้าช้าๆ ดวงตายังเศร้าหมองไม่คลาย พุทธซ้อนทอดมองไปยังลำคอที่ถูกปิดด้วยเสื้อคอจีน มีรอยจ้ำแดงหลายจุด ใครทำก็คงพอเดาได้ แต่ก็ไม่คิดว่าปาลิกาจะมีเซ็กส์ที่ดุดันขนาดนี้ เมย์รู้เรื่องที่พ่อกับแม่ทำกับคุณปีไว้แล้วค่ะ ฮะ รู้แล้วเหรอ รู้จากใคร พุทธซ้อนตกใจไม่น้อย เข้าใจแล้วว่าเพราะเหตุใดความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ถึงได้ออกมาในรูปแบบนี้ อึมครึม อึดอัดกันน่าดู เมนิลาไม่ได้ตอบคำถามของพุทธซ้อน ได้เกรงจะมีผลกระทบกับป้าบุญมา หล่อนเล่าให้พุทธซ้อนฟังคร่าวๆ น้าสาวมีสีหน้าตระหนกและกังวลมาก โอ๊ย เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเมย์เลยด้วยซ้ำ จะขอชดใช้ชดเชยอะไรกัน เมย์จะให้พี่ปีโขกสับแบบนี้ไม่ได้นะ พุทธซ้อนโวยวาย หล่อนเข้าใจเมนิลาดีว่าต้องการอะไร แต่ก็เข้าใจปาลิกาด้วยว่ากว่าจะผ่านความเจ็บช้ำปวดร้าวมาได้ มันสาหัสแค่ไหน เรื่องนี้มันยุ่งเหยิงไปหมด เพราะปาลิกาดันเอาตัวเมนิลามาบำเรอรัก ทั้งยังกักขังหล่อนไว้กับตัว พุทธซ้อนแอบเห็นว่าหลายครั้ง ปาลิกาเองอ่อนโยนและอ่อนหวานกับเมนิลา แต่เหมือนพอเจ้านายสาวคิดขึ้นมาได้ว่าเมนิลาเป็นลูกสาวของใคร ความใจร้ายใจดำก็พุ่งทะยานขึ้นอีกรอบ เจ้าตัวใช้ชีวิตเหมือนคนเป็นไบโพล่าไปทุกที เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เรื่องนี้ใครเรียนผูกก็คงต้องเรียนแก้กันเอง แต่พุทธซ้อนเดาว่าคนที่แก้ปมนี้ได้ก็คงมีแต่ปาลิกาเท่านั้น หากถึงตอนนั้นปาลิกาก็คงได้นอนจมกองน้ำตา เพราะอาจทำให้ใครสักคนหล่นหายระหว่างทางก็เป็นได้ ขณะที่ปาลิกากำลังตรวจเอกสารอยู่ ก็มีกระดาษแผ่นหนึ่งยื่นมาให้ หญิงสาวรับมาแล้วขมวดคิ้ว ลากิจ ตามสิทธิที่พนักงานทุกคนได้รับ คนขอเขียนแค่ว่าทำธุระส่วนตัว ถึงแม้จะใคร่รู้มากเท่าไหร่ แต่ในเมื่อมีคำว่าส่วนตัวกำกับอยู่ ปาลิกาจึงไม่ได้เอ่ยถามออกไป ทำแค่จรดปากกาเซ็นอนุมัติ ขอบคุณค่ะ เมนิลารับเอกสารขอลากิจ และแฟ้มงานมา แล้วเดินออกไปจากห้อง ปาลิกามองตามจนประตูปิด เอนกายลงกับเก้าอี้ ทอดถอนลมหายใจยาวเหยียด เธอและเมนิลาไม่ได้พูดคุยอะไรกันเท่าไหร่นับตั้งแต่วันนั้น แม้กระทั่งตอนเข้าหา หล่อนก็ทำหน้ายอมรับโดยดุษฎี นั่นยิ่งทำให้ปาลิกาโกรธ และกระทำรุนแรงไปหลายครั้ง ก็ใครใช้ให้มารับโทษทันแทนคนที่ตายไปแล้วล่ะ เมนิลาใช้วันลาของตนเอง เพื่อมาทำบุญครบรอบวันตายให้มารดา หลังจากทำธุระที่วัดเสร็จแล้ว หญิงสาวก็ใช้เวลาจ่ายตลาดซื้อของสดไว้เยอะแยะ เพราะตั้งใจว่าจะทำอาหารแจกจ่ายคนงานในโรงสี และที่ออฟฟิศ รีบเร่งทำอาหารเพื่อให้ทันช่วงพักเที่ยง รถกระบะกลางเก่ากลางใหม่ของปาลิกา ถูกนำมาใช้โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ คนตัวสูงยืนบุ้ยปาก มองร่างเล็กที่กำลังตักอาหารใส่ถ้วยโฟมให้คนงาน หล่อนทำอะไร คนงานคนสุดท้ายพ้นระยะสายตาไปแล้วปาลิกาถึงปรีเข้าหา เมทำอาหารแจกคนงานค่ะพอดีวันที่นี่ไม่ใช่โรงทานถ้าอยากจะทำก็ไปทำที่วัดโน่นรีบจัดการให้เสร็จก่อนที่ฉันจะเก็บมันทิ้งถังขยะเอง ปาลิกากระแทกเสียงในช่วงสุดท้ายพุทธซ้อนเดินเข้ามาได้ยินพอดีมองหน้าเมนิลาก็นึกสงสารส่งค้อนให้เจ้านายสาว ไม่เป็นไรนะเมแจกข้าวให้เสร็จเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์กับพี่ปีให้เอง แต่ว่า หล่อนกลัวพุทธซ้อนจะโดนหางเลขไปด้วย ไม่เป็นไร พุทธซ้อนตบไหล่คนตัวเล็กที่ยืนน้ำตาตกบอกให้หล่อนสบายใจแต่ดวงหน้าก็ยังเศร้าหมองอยู่ดีคิดแล้วก็อยากจะหยิกคนที่ทำให้เมนิลาต้องตกอยู่ในสภาพหน้าอมทุกข์อยู่ตลอดเวลาจริงๆ พุทธซ้อนปลีกตัวเดินลิ้วไปยังออฟฟิศมองปาลิกาที่ยืนสูบบุหรี่สบายอารมณ์อยู่ ใจร้ายใจดำจริงๆคนเรา พุทธซ้อนส่งเสียงประชดประชันปาลิการู้ว่าหมายถึงตนเองแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจแค่ปลายตามองญาติผู้น้องเล็กน้อย พี่ปีรู้ไหมว่าวันนี้วันอะไร เมื่อเห็นว่าคนตรงหน้าไม่ตอบโต้จึงถามเข้าประเด็น อะไร ตอบคำถามมาเถอะนารู้ไหมว่าวันนี้วันอะไร ปาลิกาชักสีหน้าก่อนตอบห้วนๆวันพุธ โอ๊ยไม่ใช่วันนี้ครบรอบวันตายของมาลินีแม่เจ้าเม บุหรี่ที่กำลังจ่อที่ปากอีกรอบชะงักไว้กลางอากาศปาลิกาลืมไปซะสนิทเพราะมีเรื่องให้คิดแล้วเมนิลาก็ไม่ได้บอกให้รู้เหมือนอย่างเคยๆเยเมมันก็ทำเหมือนปีก่อนๆแล้วพี่ไปดุมันทำไมเฮ้ย พุทธซ้อนระบายลมหายใจมองญาติผู้พี่ไม่พอใจ ไปขอโทษมันเลยนะ เรื่องอะไร ก็เรื่องที่ทำตัวแย่ๆใส่มันนะสิตั้งแต่รับเมมาอยู่ด้วยมันเป็นเด็กดีมาตลอดไม่เคยทำเรื่องให้พี่ปีปวดหัวเลยสักครั้งว่านอนสอนง่ายอยู่ในโอวาทมาตลอดก็เพราะมันยอมพี่จนเกินไปพี่ถึงลากมันไปทำอะไรลับๆอย่าคิดนะว่าไม่มีใครรู้เขารู้กันหมดนั่นแหละว่าเมมันเป็นเมียพี่ปี ไม่ใช่เมียฉัน ปาลิกาทวงขึ้นทันทีพุทธซ้อนชักสีหน้าแวดใส่เสียงดัง ไม่ใช่เมียแล้วอะไรนางบำเรอเหรอ ปาลิกาไม่ตอบพินหน้าไปอีกทางอัดบุหรี่ลงปอดอีกครั้ง จริงๆเรื่องนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับพุทธหรอกนะพี่ปีแต่พุทธปล่อยผ่านไปไม่ได้จริงๆเมกับพี่มาคนละคนกันนะพี่อย่าเอาใครมาแทนใคร พุทธซ้อนเอ่ยเตือนสติ ฉันไม่ได้คิดจะเอาเมมาแทนใคร งั้นก็ยกเมมันขึ้นเป็นเมียให้ลูกน้องมันนับหน้าถือตาสิ หรือถ้าไม่ทำก็รอสักวันจะมีคนแย่งเอาเมไปทำเมีย พามันออกงานสังคมแทน ตอนนั้นก็อย่ามากงเล่าร้องไห้ฟูมฟายก็แล้วกัน พอเห็นว่าปาลิกาไม่พูดอะไร เอาแต่อัดบุหรี่ลงปอดไม่หยุด ช่างไม่กลัวเป็นมะเร็งตายซะจริง พุดซ้อนก็เลิกสนใจ สะบัดก้นเดินลิ้วกลับไปยังโรงสีแทน ตอนเย็นหลังเลิกงาน เมนิลาขับรถกระบะเข้ามาในบ้าน ขนหม้อตะหลิว จานชามมาเก็บในครัวเสียงดังโครงเครง จนร่างสูงชะโงกหน้ามอง เมนิลาชะงักเท้า เมื่อหันมาเห็นคนตัวสูง ยืนพิงประตูมองหล่อนอยู่ เออ คุณปีต้องการรับอะไรคะ รับหล่อนไปที่ห้องทำงาน ปาลิกาบอกแค่นั้น แล้วเดินขึ้นห้องทำงานไปทันที เมนิลาถอนหายใจ แอบเสียใจอยู่บ้าง ที่ปาลิกามองเห็นตนเองเป็นแค่นางบำเรอเท่านั้น แต่ในเมื่อตัดสินใจจะชดใช้ และชดเชยแล้ว หล่อนก็ต้องยอม พอจัดการทุกอย่างเข้าที่แล้ว ก็พาตนเองไปยังห้องทำงานของปาลิกา หญิงสาวยืนประสานมือกลางตัว ก้มหน้างุด ไม่กล้าสบตาคนที่สูบบุหรี่อยู่ที่โต๊ะทำงาน เข้ามาใกล้กว่านี้ เสียงเฉียบสั่ง เท้าเล็กจึงออกเดิน พอใกล้ มือเรียวก็กระตุกให้หล่อนนั่งเกยบนตัก เมนิลาเผลอย่นจมูกขมวดคิ้ว เพราะกลิ่นของบุหรี่ทำเอาเวียนหัว ปาลิกายกยิ้ม อยู่ๆก็อยากแกล้งหล่อน พ่นควันบุหรี่ใกล้ๆใบหน้าของหล่อน จนเมนิลาไอคอกแคก จึงยอมดับมันลง แต่กลิ่นก็ยังคงติดไปตามเสื้อผ้าและผมอยู่ดี เอารถฉันไปใช้ ทำไมไม่ขออนุญาต หมายถึงรถกระบะที่ไม่ได้หยิบมาใช้งานสักเท่าไหร่ ไม่ได้หวงหรอก เพียงแต่อยากดูปฏิกิริยาของคนบนตักเท่านั้น เมนิลาทำหน้าเหลอหลา ก่อนเอ่ยขอโทษ แล้วทำไมไม่บอกว่าวันนี้วันครบรอบวันตายของแม่ เออ เพราะช่วงนี้ปาลิกาเหมือนโกรธหล่อน จึงไม่กล้ารบกวน ใจอยากตอบเช่นนี้ แต่ก็ทำได้แค่เงียบ ทุกปีก็บอกนี่ เมกลัวรบกวนคุณปีค่ะ เมนิลาเลือกข้ออ้างที่คิดว่าดีที่สุดแล้ว ปาลิกาขยับมุมปากยิ้ม มองคนโกหกไม่เนียน แล้วเอ่ยสิ่งที่ยังติดค้างในใจ แอบคาดโทษหล่อนไว้นิดๆ เจ้าผู้สอนมันบอกให้ฉันมาขอโทษหล่อน เรื่องอะไรคะ ดูเจ้าหล่อนตกใจเสียเหลือเกิน ถามเสียงดังเชียว ทั้งๆที่ปกติพูดเสียงเบายิ่งกว่าแมลงหวี่ ก็เรื่องที่ฉันไล่ให้หล่อนเก็บอาหารที่แจกจ่ายให้พนักงาน จมูกปาลิกาเกลี่ยไปตามแก้มนวลขณะพูด ฉันต้องขอโทษหล่อนไหม ไม่ค่ะ ไม่ต้อง นั่นสิ หล่อนนั่นแหละที่ต้องขอโทษ เพราะขโมยทั้งรถไปใช้ และยังทำอาหารแจกจ่าย โดยไม่ขออนุญาตอีก ปาลิกาตีขลุม โทษเมนิลาหน้าตาเฉย ทั้งๆที่การทำอาหารแจกจ่าย หล่อนทำอยู่ทุกปี เพื่อระลึกถึงมารดา แต่จริงๆ ฉันกลัวพวกเศษอาหารมันหล่นร่วง แล้วพวกหนูเอ่ยแมลงสาบเอ่ยจะมากินข้าวในโรงสี ปาลิกาบอกความจริงที่ดุก็เพราะห่วงเรื่องนี้ หากเป็นปีก่อนๆ ปาลิกาก็จะจ้างคนมาช่วยงานเมนิลา ทั้งการทำอาหารและแจกจ่าย ดูแลความสะอาดเมื่อเสร็จงานด้วย แต่ครั้งนี้หล่อนทำเองก็เลยเป็นห่วง และกอบกับจำไม่ได้เรื่องวันครบรอบการตายของมาลินีด้วย เมย์ขอโทษค่ะที่ไม่ได้บอกคุณปี อืม งั้นก็โดนสำเร็จโทษซะ คะ เรื่องแค่นี้ปาลิกาจะทำให้หล่อนถึงตายเชียวเหรอ และเพราะตากลมโตที่ขยายกว้างทำให้ปาลิกาหัวเราะขบขัน ฉันสำเร็จโทษในแบบของฉัน หล่อนกระอักตายแน่ๆ แต่มันเต็มไปด้วยความเสียวมากกว่า